ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะผู้ใหญ่ใจดีครับได้เดินทางมอบรองเท้าแก่นักเรียนในโรงเรียนทุรกันดารที่ขาดแคลนรองเท้านักเรียนครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทางการศึกษาให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาส ที่โรงเรียนไทยเสรีอุตสาหกรรมตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายโสพลเนื่องจำนงนายอำเภอสอยดาว นายสมพลพระเนียงทองกรรมการผู้จัดการบริษัทสหศิลาแก้วอำเภอโป่งน้ำร้อนและผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบริจาคเงินซื้อรองเท้านักเรียนเดินทางไปมอบรองเท้านักเรียนให้กับเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีจำนวนแปดโรงเรียนซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านกระทิงทองโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโรงเรียนสอไทยเสรีอุตสาหกรรมโรงเรียนบ้านซับตารีโรงเรียนบ้านหนองมะค่าโรงเรียนบ้านเข้าแก้วโรงเรียนบ้านสมเด็จและโรงเรียนบ้านสวนส้ม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านในการบริจาคเงินสมทบด้วยครับ ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้รับรายงานว่านักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรียังขาดแคลนรองเท้านักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากบางรายจำเป็นต้องรับช่วงต่อจากพี่หรือทนใช้รองเท้าที่เล็กกว่าเท้าซึ่งใช้มาหลายปี แต่เนื่องจากในบางวันที่ต้องแต่งเครื่องแบบลูกเสือหรือเนตรนารีจำเป็นต้องมีรองเท้าจึงทำให้ฝืนทนใช้และเป็นปัญหากับการเรียนขาดความมั่นใจและความคล่องตัว จึงได้รวบรวมทุนทรัพย์จากภาคเอกชนจัดซื้อและนำแจกจ่ายให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่ขาดแคลน โดยการสำรวจจากครูประจำชั้นแต่ละโรงเรียน โดยโครงการดังกล่าวจะดำเนินการนำแจกจ่ายให้กับนักเรียนทุกอำเภอที่ขาดแคลนต่อไป